เรื่องบ้านๆในวันนี้นะคะ หัวข้อคือซ่อมหลังคารั่วด้วยตัวเองทำยังไงยากไหม ติดตามกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์เวชค่ะ อดีตคณบดีวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ใครมีคำถามลงในช่องคอมเมนต์นะคะ ในขณะเราไลฟ์สดในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่ 1644 ฝากเป็นข้อมูลได้เลยค่ะ
FM91 Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ วันนี้หัวข้อเห็นบอกว่าซ่อมหลังคารั่วด้วยตัวเอง เราสามารถทำได้จริงนะคะ อุ้ย สักครู่เดียว สัญญาณขาดไป นะคะวันนี้มีปัญหาเรื่องสัญญาณจริงๆต้องขออภัยนะคะคุณฟังคุณผู้ชมก่อนนะคะกำลังแก้ไขอยู่นะคะปรากฏว่าแค่เข้ารายการตอนนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวสัญญาณเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่มเติมข้อมูลให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันต่อไปนะคะ ส่วนใครสงสัยอยากจะสอบถามที่ 1644 ได้เลยค่ะ หรือว่า เข้ามาที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ฝากเป็นข้อมูลก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอามาดูเพิ่มเติมในขณะที่รอสัญญาณนะคะ จากทางอาจารย์สมพลกันก่อนนะคะ ก็มีกรณีที่แจ้งผ่านทางสวพ91นะคะ เรื่องของประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆไปเที่ยวกันที่บึงฉวากที่สุพรรณบุรีนะคะ เปิดให้คนไทยเข้าชมฟรีทุกเพศทุกวัยค่ะนะคะ สามารถเข้าชมได้นะคะ ตั้งแต่ 31 พฤษภาคมนี้ถึง 3 มิถุนายนค่ะ 8:30 น.ถึง 17 น.นะคะอาจารย์มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เรื่องซ่อมหลังคาเนี่ยสำคัญมากก็คือว่า
ค่ะ
ถ้ามันเป็นหลังคาที่จะต้องปีนป่าย
อืม
และเราไม่รู้ว่าระบบหลังคามันเป็นอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า มันต้องจ้างเขา
อืม ค่ะ
ครับเพราะว่าการขึ้นไปเหยียบเนี่ยมันต้องเหยียบตรงส่วนที่แข็งที่สุด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ อาคารเก่าๆเนี่ยจะใช้ กระเบื้องลอนคู่
อืม
เป็นหลังคานะครับซึ่งลอนคู่นี่ก็อายุ20 กว่าปีขึ้นไปช่วงหลังเขาไม่ใช้กันแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้การไปเหยียบเพื่อจะซ่อมเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าหลังคาหนึ่งหลังคามันต้องอยู่สูงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราปีนไม่ได้เนี่ยอย่าพยายาม ต้องจ้างเข้ามาดีกว่าแต่วิธีที่จะใช้ในการซ่อมเนี่ยมันไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีวัสดุในการซ่อมเนี่ย
อืม
ถ้าหลังคามันมีรอยแตก
อืม
เล็กกว่า 1.5 มิลเนี่ย เขาก็ใช้สีอะคริลิกกันปีนไม่ทาได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับก่อนจะทาก็ทำความสะอาดแล้วตากให้มันแห้งสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนแล้วก็ทา
ทาทับอีก
ทาคือพอมันแห้งแล้วก็ทา
เออ ค่ะ
ครับแล้วก็อาจจะทาสักสองชั้น
อืม
เพราะสีพวกนี้เวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะมีเนื้อสี
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะมีขยายเป็นการขยายตัวของส่วนที่แตกเพิ่มขึ้นเนี่ย
อา
มันมีเนื้อสีมันก็จะยืดตามไปนิดหน่อย
อืมอืมค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้ถ้ามันแตกไอ้ตัวรอยที่มันรอยร้าวรอยรั่วมันเกิน 1.5 มิลเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นช่องใหญ่ เขาก็มีเป็นเทปซีล
อืม
เป็นเทปเลยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นฟอยล์
อืม ค่ะ
รูดออกมาด้านหนึ่งจะเป็นกาวแน่นแน่นมากเขารับประกัน10
อืม
ปีนะครับ
อืมค่ะ
ก็ปิดเลยปิดตรงรอยตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ตัดให้มันเกินรอยมาหน่อย
อืม
หลังจากนั้นก็เอาไอ้อะคริลิก สีเนี่ยทาทับไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งทาทับสัก2 ครั้ง
อืม
ก็ใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอการทำเนี่ยพวกนี้มันดูง่ายถ้ามันอยู่บนพื้นราบเราทาได้เลยแต่ถ้ามันต้องปีนขึ้นไปผมว่าต้องจ้างเขา
อืม
อย่าได้พยายามขึ้นไปเพราะว่า
อืมอย่าทำเอง ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ที่เหยียบเราไปเหยียบผิดที่
อืมมันลื่นด้วยนะคะ
แทนที่มันจะแทนที่จะเป็นเท่าเดิมมันก็ไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
แตกกันมาใหญ่เลยเพราะงั้น
อืม
วิธีการน่ะมันมีของอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าต้องให้คนที่เขา ชำนาญในการซ่อมหลังคา
ค่ะ อืม
นะครับซ่อมหลังคาซึ่งค่าใช้จ่ายไม่แพงเลยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ต้องขึ้นหลังคาเป็นแล้วก็ต้องเตรียมหลังคาเป็นด้วย
อืม ค่ะคำว่าหลังคานี่มันสูงนะคะอาจารย์คะ ใช่ไหม
หลังคา
เออ
ถ้าเป็นชั้นเดียวก็ต้องสูงกว่าพื้นประมาณสัก3 เมตรละ
อืมขนาดชั้นเดียวเราก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆเหมือนกันนะคะขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ
ถ้ามันลงมา ครับ ครับ
อืม
แล้วก็หลังคามันมีความเอียง
ค่ะ
แล้วถ้าเราไปเหยียบผิดที่เนี่ยหลังคามันแตกเลยไปใหญ่เลยทีนี้ต้องเปลี่ยนหลังคาเลย
อืมแย่เลย ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้า2 ชั้นก็ต้อง 5-6 เมตรขึ้นไปแล้วซึ่งน่ากลัวแล้วล่ะ
อืมมันหวาดเสียวนะคะ
ถ้าตกลงมา 5-6 เมตรเป็นปัญหาเลยครับ
<chuckles> เราจะเห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะกรณีที่เราขึ้นไปข้างบนน่ะนะคะเราก็ไม่ทันระวังเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ เราคิดว่าเราเอาอยู่แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้หลักนะคะไม่รู้จะยืนตรงไหนนะคะที่มันมั่นคงจริง
ครับ แล้วหลังคาถ้าที่กำลังคุยกันอยู่นี่คือหลังคามันเอียง
ๆอ๋อใช่ๆค่ะ
มันไม่ใช่เป็นดาดฟ้าถ้าเป็นดาดฟ้านี่เราทำได้เลยนะครับ
อืมๆ อืมๆ
ซื้อสีมาซื้อไอ้เทป
ค่ะ
ที่มันอุดถ้ามัน รอยมันใหญ่มากนะก็เทปปิดสักทีก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็เอาสีทาทับมันก็อยู่ได้ถึง10
ค่ะ
ปีครับ
อืมนะคะไม่ยาก
ไม่ยากเพียงแต่ว่าการขึ้นหลังคาเนี่ยถ้าไม่มีความชำนาญอย่าเลยครับ
ส่วน ค่ะ ค่ะอันตรายมากนะคะตกลงมาไม่คุ้มเลยนะคะอาจารย์บางคนเนี่ยนะคะ
ไม่คุ้มมาบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย
ใช่ๆเคยเห็นมาแล้วอันตรายมากนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรเลยไม่ควรจริงๆนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อขาบางครั้งมันไม่แข็งแรงนะคะมันจะหายไปตามอายุด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ นะคะอ่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะมีคนฝากข้อมูลมาเดี๋ยวไล่จากสัปดาห์ก่อนดีไหมคะอาจารย์คะ
ได้ครับได้
นะคะเดี๋ยวเวลาเรามีน้อยนะคะคุณนวรัตน์บอกว่าเพิ่งเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้2 ปีค่ะมีรอยร้าวตรงกระเบื้องห้องน้ำชั้น2เป็นแนวยาวค่ะอาจารย์ไม่รู้จักเกิดจากสาเหตุอะไรถามว่าถ้ามันเป็นแนวยาวนะคะเป็นแนวนอนแนวยาวค่ะอาจารย์ถามว่าอันตรายไหมคือสาเหตุมันมาจากโครงสร้างได้หรือเปล่าแล้วแก้ไขอย่างไรคะอาจารย์คะ
โครงสร้างนี่เราก็ต้องดูที่คานที่เสา ถ้ารอยร้าวไม่เกิดจากที่คานที่เสาเนี่ยก็เป็นเรื่องผนังเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ตอนนี้ถ้าผนังเนี่ยเราถ้าเราเอื้อมถึงเราก็ใช้วิธีอย่างที่คุยกันตอนแรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามันรอยมันน้อยก็ใช้สีเลยแต่ถ้ารอยมัน
อืม
มากขึ้นก็ใช้เทปแปะสักทีก่อน
อืมอืม
แล้วก็ทาสีทับก็จบครับตอนนี้
แต่อันนี้ก็เป็นกระเบื้องอะค่ะอาจารย์ที่มันแตกอะเป็นแนวนอนด้วยนะคะ
มันก็ใช้ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าสีที่เราจะทาทับเนี่ย
ใช้ได้อ๋อ ค่ะ
ไอ้สีอะคริลิกกันซึมเนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาๆนะครับเราอาจจะทาแล้วก็หรือไม่งั้นก็
อืม ค่ะ
ต้องเลาะ กระเบื้องออกก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้สีใช้ เทปแปะให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เอากระเบื้องเข้ามาใส่ใหม่ตัวที่แตกก็เราก็ไปซื้อ
อืม อืมอืม อืม
ที่มันใกล้เคียงเอามาอาจจะไม่ใกล้เคียงมากแล้วก็เอามาสลับใช้กันก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อยังก็ได้ใช่ไหมคะ พวกสีอะคริลิกเนี่ยทาพื้นห้องน้ำได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ได้ครับก็มันทาดาดฟ้าได้ครับ
อืมอันนี้จะกันซึมได้เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับใครที่แบบว่ายาแนวอันเก่ามันแบบ
มันซึมได้
มันอาจจะชำรุดไปแล้วเนี่ยเราใช้เป็นวิธีนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
สีตรงนี้เป็นสีใหม่แล้วก็
อืม
คนก็นิยมใช้กันมาก
อืม
โดยเฉพาะบ้านที่มีดาดฟ้าเนี่ยครับ
อืม
นี่เราทำเองได้เลย
ค่ะ อา
ทำความสะอาดช่วงฝนตกก็มาขัดหลังคาหน่อย
อา
แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ารอยมันใหญ่ก็เอาเทปปิดก่อน
ค่ะ อืม อืม
ถ้ารอยมันเล็ก
ค่ะ
ก็เอาสีทาได้เลยครับ
อืมนะคะอาอย่างงั้นก็ได้
มันเป็นถ้าไปซื้อก็บอกสีอะคริลิกกันซึม
อืมอืม คนขายรู้เลยว่าอาจจะเอาไปใช้อะไรใช่ไหมคะถ้าพูดแบบนี้
ครับมันก็มียี่ห้อที่คนนิยมกันมากๆยี่ห้อมันก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดเลี่ยงๆก็คือ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะ
อ๋อ <laughs> ได้เลยใช่ไหมคะ อะลองไปหาดูอันนี้แบบของเขาดีประมาณนั้น
ครับ ครับ
นะคะได้เลยค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะถามมาว่าผนังห้องน้ำเกิดรอยแตกนะคะเป็นแนวตั้งยาวนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรคะอาจารย์ แนวตั้งยาว น่าจะเป็นแนวตรงเลย
แนวตั้งยาว ถ้ามันอยู่ในผนังนั่นก็แสดงว่า
ค่ะ
ผนังมันเคลื่อน
อ๋อ อ้าว
ผนังมันเคลื่อนมันก็แตกได้ครับมันมีโอกาสแตกได้แต่ถ้าเรา
ค่ะ
เลาะ ตรงส่วนที่มันแตกออกมาก่อนแล้วก็มาทาสีหรือว่าเอาเทปทาสักทีก่อน
ค่ะ
แล้วก็เอา
อืม
กระเบื้องแปะเข้าไปใหม่ตรงนี้มันก็จะหายไปครับ
อืม ค่ะ นะคะ ได้เลยนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ คุณอรนันต์นะคะ ถามว่าช่วงฝนตกหนักๆนะคะอาจารย์ เขาบอกว่ามันจะมีน้ำซึมที่บริเวณมุมของผนังนะคะ ของห้องชั้นบนนะคะ เขาบอกว่าเป็นทั้งหัวทั้งท้ายของผนังเลยนะคะ ที่ติดกลับด้านนอกนะคะ บ้านเขาเป็นบ้านทาวน์โฮมนะคะ อยู่หลังมุมค่ะ นะคะ เขาบอกว่าตรงนี้ถือว่าปกติไหม หรือว่าถ้าจะแก้ไขต้องแก้ไขจากจุดไหนคะอาจารย์
ก็แปะเลยครับแปะและทาสีเลย
อ๋อ อย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมคะ
ครับครับ
ต้องเริ่มจากตรงไหนคะ
มัน
หัวมุมหลังคา
หัวมุมแปะตรงไหนที่มันเป็นรอยร้าวเนี่ยนะครับแปะให้มันมิดและให้มันเกินให้เกินหน่อย
อ๋อ ค่ะ
เกินสักนิ้วสองนิ้ว
ค่ะ
พอแปะแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะอุด สักทีหนึ่งก่อนแล้วเราก็ทาสีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
ทำง่ายครับถ้าเรา เอื้อมถึงนะครับแต่ไม่ใช่ต้องปีนนะครับ
ค่ะ อ๋อ อันนั้นจะอันตรายเกินไปใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติบ้านที่อยู่หัวมุมอย่างบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยโอกาสรั่วเยอะไหมคะอาจารย์
ตรงหัวมุมเนี่ยที่มันรั่วเพราะว่าเขาไม่ได้ทำคานเอ็น
ค่ะ อืม
ปกติถ้าจะมี
ค่ะ
เป็นประตูหน้าต่างพวกนี้มันไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะประตูหน้าต่างไปใส่เลยแล้วก็ก่ออิฐรอบๆไม่ได้
อืม
มันต้องมีคาน
ค่ะ
ต้องมีเสาเอ็น
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะเอาประตูหน้าต่างใส่เข้าไปในนั้น
อืม
เพราะงั้นน้ำหนักที่มันมาจากกำแพงแทนที่มันถ่ายลงมาที่กรอบบานประตูหรือหน้าต่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ถูกคานเอ็นหรือเสาเอ็นตัวเนี้ยรับน้ำหนักแล้วก็ถ่ายไปยังคานปกติ
อืม อืม
แต่ถ้า ผู้รับเหมาที่ใช้คำว่ามั่วๆหรือว่าต้องการประหยัดเงินเนี่ยเขาก็ไม่ทำคานเอ็นเลยครับ
อืม ค่ะ
เขาก็วางวงกบประตูวงกบหน้าต่างแล้วก็ก่ออิฐ
อะฮะ
บนนั้นเลย ตอนนี้น้ำหนักของอิฐตรงนี้
อืม
มันไม่รู้จะถ่ายไปไหน
อืม
มันถ่ายลงมาที่วงกบพอมันวงกบมันแอนตัวหรือว่าขยับนิดนึงตัวผนังก็ร้าว
ค่ะ ค่ะ
พอร้าวพวกฝนมันก็เข้าตามรอยพวกนี้ครับ
อืม เข้าใจแล้วนะคะ
ครับอันนี้นะ
อืม
เราก็คงต้องใช้วิธีอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ นะคะ แก้ไขตรงนี้ดูนะคะ ไปแบบรวดเร็วค่ะ
ครับ
คุณธีรพลนะคะ ถามว่าถังบำบัดที่ต่อจากห้องครัวน้ำเต็มค่ะ นะคะ ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แล้วต้องแก้ไขยังไงคะอาจารย์คะ เปิดฝาถังบำบัดออกมาแล้วเจอว่าน้ำมันเต็มถังเนี่ยค่ะ ปกติไหมคะอาจารย์
ก็ต้องไปดู มีสองกรณีคือหนึ่งตรงน้ำที่มันจะออกไปเนี่ยเกิดมีวัชพืชมาขึ้น
อ๋อ
ก็ต้องไปโกยพืชตรงนั้นออกน้ำก็จะไหลออกไป
เป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์
เป็นไปได้กับสองก็ต้องดูว่า
อืม
ในถังบำบัดเนี่ยมันจะต้องมีใส่จุลินทรีย์เข้าไปเพื่อจะไปย่อยสลายพวก
ค่ะ อืม
ของที่มันเป็นก้อนเข้าไปพวกนี้จุลินทรีย์มันจะกินแล้วเป็นน้ำหมด
อืม ค่ะ
แต่เป็นน้ำก็ไหลออกทางท่อที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับ
อืม
ก็ต้องดูหนึ่งเรื่องจุลินทรีย์กับสอง เรื่องทางน้ำออก
ค่ะ
ประเด็นแรกก็ไปดูทางน้ำออกก่อนเลยครับเพราะว่าทางน้ำออกในส่วนใหญ่ตรงเนี้ยวัชพืชมันจะขึ้นเพราะว่ามัน
อืม อื มๆ
มีปุ๋ยออกมาครับ
ค่ะนะคะเปิดท่อดู
เพราะฉะนั้นพอ เปิดไปดูตรงปลายท่อครับ
อืม นะคะเป็นท่อสาธารณะใช่ไหมคะด้านนอกใช่ไหมอาจารย์
ปลายท่อที่น้ำ ใช่ครับ
อา
ท่อของเรามันจะไปต่อท่อสาธารณะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าตรงนั้นน่ะมันเกิดมีวัชพืชขึ้นมาน้ำก็ไหลออกไม่สะดวก
อา อืม ค่ะ
นะครับครับอันนั้นถ้ามันไหลออกสะดวกเราก็ต้องมาดูว่า จุลินทรีย์มัน มีหรือไม่ถ้ามันก็ต้อง
อืม
ไปถามที่ร้านเขาขายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับว่าขอซื้อจุลินทรีย์มาเติมหน่อย
อืม ค่ะ อา
ครับเราต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าน้ำที่มันออกมันออกปกติได้ไหม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตรงนั้นน่ะจะมีเป็นปัญหาแรก
อืม
ตรงน้ำที่ออกจากท่อ ของเราแล้วจะไปกลับไปท่อสาธารณะเนี่ยครับ มีปัญหาหลายบ้านพอไปดูแล้วก็เกิดจากตรงนั้นแหละ
อืม อืม อืม
ไอ้วัชพืชจะขึ้นมาเป็นกระจุกเลย
ค่ะ
เพราะตรงนั้นมันเป็น ส่วนที่ น้ำ ซึ่งตรงนั้นมันจะ
อืม
หมายความว่ามันจะฉ่ำน้ำตลอดวัชพืชก็ขึ้นได้เร็ว
ค่ะ อืมนะคะต้องไปตรวจสอบตรงนี้ก่อนส่วนจุลินทรีย์เนี่ยความถี่ในการเติมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเติมบ่อยๆไหมคะอาจารย์
ครับ ปกติ หลายปีก็เติมทีนะครับ
อ๋อ <chuckles> ไม่ต้องถี่ทุกเดือน
แต่ถ้ามันมีปัญหาไม่ต้องตีทุกเดือนหลายทีนี้ถ้าเรามีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องไปคุยกับร้านที่เขาขาย
อา ค่ะ อืมๆ
เครื่องพวกนี้ครับ
ค่ะนะคะ แต่บางบ้านก็ไม่เห็นเติมเลยค่ะอาจารย์
ครับ 10 ปีก็ไม่ได้เติมนะครับถ้าระบบมันยังดีอยู่ครับแต่นี้ถ้าเกิด
<chuckles> นะคะ ค่ะ
จุลินทรีย์มันมีปัญหาหรืออะไรพวกนี้ก็คิดว่าเติมก็จบครับ
อื มๆนะคะก็ต้องเปิดฝาท่อดู
แต่ต้องไปตรวจระบบน้ำให้เรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
อาโอเคนะคะขออีกหนึ่งคำถามนะคะคุณสมชายถามมาว่าหม้อแปลงที่อยู่ข้างบ้านค่ะอาจารย์มันจะมีความเสี่ยงอะไรกับคนที่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆกับหม้อแปลงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ
เกี่ยวไหมคะอาจารย์
หม้อแปลงเนี่ยมันเอาไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาแปลงซึ่งเป็นไฟฟ้าแรงต่ำเข้ามาในบ้าน
นั่นน่ะสิ อา
ไอ้ตรงเนี้ยมันมีโอกาสจะระเบิดได้
อุ๊ย
สังเกตดูปกติเขาก็ต้องพวกหม้อแปลงเนี่ยมันจะอยู่ในที่ที่กว้างๆถ้ามีปัญหาอะไรมันจะได้ไม่ไปกระทบกับสิ่งที่อยู่รอบๆอันนี้ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านเราก็ต้องดูมันใกล้แค่ไหน
อา ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็ถ้ามีช่างไฟฟ้ามาก็ถามดูว่าถ้าขนาดที่มันอันตรายไหม
ค่ะ อืม คิดว่า
ถ้ามันอันตรายก็
ค่ะส่วนตัวไม่น่าอันตรายยกเว้นมันระเบิดแล้วมันก็ไฟมันอาจจะไล่มาตามสายเข้าบ้านเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ต้องดู มันคงไม่เป็นสายเข้าบ้านแต่ไอ้แรงระเบิดที่มันมีประกายเนี่ยมันอาจจะเข้ามา
อ๋อ โอเค อ๋อ
เท่านั้นเองครับ
อ๋อนะคะ อันนี้เราแก้ไขไงบ้างคะถ้าสมมติว่า หม้อแปลงมันอยู่ข้างบ้านเราอย่างเงี้ย เราทำฉากกั้นได้ไหมไม่ได้นี่มันสูงนะคะ
เราต้องไปหาช่างไฟฟ้ามาดูแล้วก็ให้เขา
เออ ค่ะ
ให้เหตุผล
อืมอืม
กับ บ้านที่ติดตั้งใกล้กับบ้านเราว่า
อืม ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอันตรายก็ควรจะย้ายโดยให้ช่างไฟฟ้าให้เหตุให้ผล
อืม อ
ว่าตรงนี้
ืมไปคุยกับเขาได้
ถ้า เพื่อนบ้านเขารู้ว่ามันมีปัญหา
ค่ะ
เขาก็ควรจะต้องช่วยกันนะผมว่าบ้านที่อยู่ติดกันมันต้องช่วยกัน
เออเออ อืมนะคะก็คุยกับเขาได้เขาอาจจะให้คำแนะนำนะคะว่าจริงๆมันอาจจะปลอดภัยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่ระยะครับอยู่ที่ระยะ
ไปขอความรู้เขา เอาระยะด้วยเออ
ครับคำว่าใกล้บ้านเนี่ยไม่รู้เป็น
นะคะ เออ ใกล้แค่ไหน ใช่ไหมคะเขาอาจจะติดตั้งในระยะที่ปลอดภัยก็ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบเราเห็นแล้วเราก็กลัวไป
ครับใกล้ขนาด ใช่ครับ
นะคะได้เลยค่ะหมดเวลาค่ะอาจารย์คะวันนี้ไปแบบรวดเร็วมากเลยนะคะทิ้งท้ายอะไรบ้างสักนิดหนึ่งไหมคะอาจารย์ช่วงหน้าฝนเนี่ย
โควิดมานะฮะระวังนะครับ
อุ้ย <laughs> ได้ยินมาเหมือนกันค่ะหลายคนก็ติดไปแล้วนะคะ
ครับ
อืมนะคะ
โควิดมาแล้วแล้วก็เริ่มมีคนเสียชีวิตแล้ว
โอ้น่ากลัว
ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนน้อยแต่ก็เริ่มมีคนเสียชีวิตแล้วเพราะงั้นต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ
ใส่แมสใส่แมส
นะคะอันนี้จะปลอดภัยล้างมือบ่อยๆนะคะก็อย่าไปในที่ชุมชนนะคะถ้าไปก็ต้องสวมแมสอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำกันวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะหมดเวลาในช่วงเรื่องบ้านๆเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้า
FM91 Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้